พ้องน้ำกระจายใจองอาจ สมกับบทบาทสร้างชาติไทย ฝึกเยาวชนแกร่งไกล มั่นใจน้ำกระจายคือตัวเรา
คบเพลิง เปรียบเสมือนแสงสว่างหรือดวงประทีป
กันน่าชมดำรงมั่น
รัศมี หมายถึงการเปล่งประกายความรู้
ชั่วนิจนิรันดร์ยังยืนยง
หนังสือ หมายถึงบ่อเกิดแห่งปัญญา
ด้านการกีฬากล้าผจญ
โรงเรียนเป็นแหล่งสร้างเสริมปัญญาให้แก่นักเรียน
ยศ
โดยการมีส่วนร่วมของชุมชน และผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย นำนักเรียนไปสู่ความสำเร็จในชีวิต
ชื่อ สายจิตใส่ใจฝากไว้คู่ชื่อ
สุขา สังคัสสะ สามัคคี ความสามัคคีของหมู่คณะ
ศักดิ์ศรีเรากลมกลืนรวมใจรักยั่งยืนชื่อรักไม่ไกล วิชา
โรงเรียนบ้านน้ำกระจาย ก่อตั้งเมื่อวันที่ สาม กันยายน พศสองพันสี่ร้อยหกสิบแปด บนเลขที่ สองทับสิบ ถนนกาญจนวนิช หมู่ที่ สาม ตำบลพะวง อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา ภายใต้การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน มุ่งเน้นการจัดการศึกษาให้นักเรียนมีคุณภาพตามหลักสูตร รู้ทันเทคโนโลยี มีคุณธรรม จริยธรรม สืบสานความเป็นไทย โรงเรียนบ้านน้ำกระจาย ตั้งอยู่เขตชนบท ชานเมือง ห่างจากศาลากลางจังหวัดสงขลาประมาณ สิบ กิโลเมตร อยู่ในชุมชน เป็นสังคมพหุวัฒนธรรม ผู้ปกครองนักเรียนนับถือศาสนาพุทธ และศาสนาอิสลาม ประกอบอาชีพรับจ้าง ทำงานในโรงงานอุตสาหกรรม มีคำขวัญ วิชาการเด่น เน้นคุณธรรม ใฝ่เรียนรู้ นำชุมชน โรงเรียนบ้านน้ำกระจาย โรงเรียนในฝัน ตามโครงการหนึ่งอำเภอ หนึ่งโรงเรียนในฝัน โรงเรียนอนุบาลประจำเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา สงขลา เขตหนึ่ง ปัจจุบันมีจำนวนบุคลากร ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สามสิบ คน มีนักเรียนจำนวน ห้าร้อย คน แบ่งเป็นนักเรียนปฐมวัย หนึ่งร้อย คน นักเรียนประถมศึกษา สี่ร้อย คน อาคารเรียนประกอบด้วย อาคารหลังที่หนึ่ง ใช้เป็นห้องสำนักงาน ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องอัจฉริยะ และห้องผู้อำนวยการ อาคารหลังที่สอง ใช้เป็นอาคารเรียนป หนึ่ง ป สอง ห้องศูนย์ศึกษาอาเซียน ห้องภูมิปัญญา ห้องนวด ห้องพยาบาล อาคารหลังที่สามใช้เป็นอาคารเรียนป สาม ถึงป หก อาคารหลังที่สี่ใช้เป็นอาคารเรียนระดับประถมวัย มีห้องสมุดสำหรับการศึกษาค้นคว้าของนักเรียนเพิ่มเติมเป็นห้องสมุดที่ได้มาตรฐานมีหนังสือสำหรับค้นคว้าหาความรู้อย่างเพียงพอ และมีสื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัยให้บริการนักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษา อาคารอเนกประสงค์สำหรับทำกิจกรรมของนักเรียน ห้องพยาบาล มีห้องพยาบาลเอกเทศมีเวชภัณฑ์บริการปฐมพยาบาลให้แก่นักเรียนที่เจ็บป่วยห้องนวดเรียนนวดฝ่าเท้าชุมนุมนวดแผนไทย เด็กเรียนตามความสมัครใจ สอนโดยครูภูมิปัญญาท้องถิ่น ห้องปฏิบัติการภูมิปัญญา ใช้เป็นห้องปฏิบัติการสาระการเรียนรู้การงานอาชีพการจักสาน ศูนย์ศึกษาอาเซียนจัดเป็นแหล่งเรียนรู้วัฒนธรรมอาเซียนและภาษาอาเซียน สอนโดยครูชาวต่างชาติ ห้องคอมพิวเตอร์มีเครื่องคอมพิวเตอร์ใช้จัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนอย่างเพียงพอ ห้องกิจกรรมสหกรณ์ร้านค้าจัดกิจกรรมการเรียนรู้การปฏิบัติจำหน่ายสินค้าให้กับนักเรียนครู ซึ่งดำเนินการตามหลักประชาธิปไตยเบื้องต้น ห้องเรียนอัจฉริยะ ใช้เป็นห้องเรียนภาษาอังกฤษมีสื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัย อาคารอเนกประสงค์ ใช้เป็นที่ประชุมผู้ปกครองนักเรียนจัดกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆเช่น การสวดมนต์ไหว้พระของนักเรียนก่อนกลับบ้าน หลังเลิกเรียนตลอดถึงการให้บริการแก่ชุมชน โรงอาหารมีความจุ สามร้อย คนให้บริการอาหารกับนักเรียนอนุบาล ประถมศึกษา พร้อมเป็นแหล่งเรียนรู้สาระงานบ้านการสุขาภิบาล มีความสะอาดโปร่งใส อากาศถ่ายเทได้ดี สวนพฤกษศาสตร์เป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับพันไม้ต่างๆ ที่พักผ่อนเรือนเพาะชำเป็นแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพาะชำไม้ดอกไม้ประดับ พื้นที่สนามกีฬามีสนามฟุตบอลที่ได้มาตรฐานใช้ในการแข่งขันกีฬานักเรียนพร้อมทั้งให้บริการในการจัดการแข่งขันกีฬาของชุมชน การจัดการศึกษา โรงเรียนบ้านน้ำกระจายจัดการศึกษาสองระดับคือระดับการศึกษาปฐมวัยและการศึกษาขั้นพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก
โรงเรียนบ้านน้ำกระจายเป็นโรงเรียนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่งได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนอนุบาลประจำเขตพื้นที่การศึกษาโรงเรียนในฝันหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนในฝันและเป็นโรงเรียนจัดการศึกษาอาเซียนระดับภาคใต้การจัดการศึกษาของโรงเรียนบ้านน้ำกระจายจัดการศึกษาสองระดับประถมวัย และก็ระดับประถมศึกษาในการดำเนินการจัดการศึกษาสู่คุณภาพโรงเรียนได้ใช้หลักการแนวคิดทฤษฎี เอส บี เอ็ม School Based Management คือการบริหารจัดการโดยใช้โรงเรียนเป็นฐานซึ่งในการใช้โรงเรียนเป็นฐานตรงนี้ก็หมายความว่าโรงเรียนจะต้องระเบิดออกไปจากตัวโรงเรียนเองในการค้นหาแสวงหาทรัพยากรต่างๆเข้ามาเพื่อยกระดับคุณภาพนักเรียนให้มีความรู้มีความทันสมัยและโรงเรียนมีคุณภาพเป็นไปตามยุคในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นั่นหมายความว่าโรงเรียนต้องมีความสัมพันธ์กับชุมชนอย่างลึกซึ้งมีความประสงค์อยากให้นักเรียนเปลี่ยนแปลงไปในทางที่สังคมโลกต้องการโรงเรียนก็ต้องแสวงหาความร่วมมือจากแรงงานจากเงินจากสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเราเลยใช้บวลโมเดลหมายความว่า ใช้บ้านแต่บ้านตรงนี้เป็นบ้านที่ว่ากว้างไกลออกไปเป็นอำเภอเป็นจังหวัดเป็นภูมิภาคราชการรัฐวิสาหกิจบริษัทห้างร้านและก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกภาคส่วน ได้ระดมสรรพกำลังมาใช้ในการพัฒนาโรงเรียนเพื่อต้องการให้นักเรียนได้ใช้ภาษาในการสื่อสารเรียนรู้จากสื่อที่ทันสมัยสามารถเปลี่ยนแปลงทันยุคที่โรงเรียนได้ดำเนินการอยู่นี้จะต้องใช้หลักของวงจรคุณภาพของ พี ดี ซี เอ ในการขับเคลื่อนวันทุกระบบของโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นด้านบริหารการเงินบริหารวิชาการบริหารบุคคล หรือแม้กระทั่งบริหารงบประมาณก็ต้องใช้หลักของ พี ดี ซี เอ ซึ่งสิ่งนี้ทั้งสี่งานที่ที่กล่าวแล้วเนี่ยไม่ว่าจะงานวิชาการงานบุคลากรงานบริหารทั่วไปงานงบประมาณเนี่ยก็ต้องลงไปสู่ตัวการเปลี่ยนแปลงของนักเรียนนักเรียนจะต้องมีคุณภาพคือนักเรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอยู่ในระดับดีและก็นักเรียนมีทักษะชีวิตสามารถใช้ชีวิตในสังคมยุคปัจจุบันเนี่ยได้อยู่รอดในสังคมยุคปัจจุบันและก็เรียนเพื่อไปประกอบอาชีพเรียนเพื่อไปศึกษาต่อในชั้นที่สูงขึ้นเพราะฉะนั้นรูปแบบการจัดการศึกษาของโรงเรียนก็จะใช้รูปแบบการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเงินหรือแรงงานเนี่ยจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจากบริษัทห้างร้านอาทิเช่นบริษัทสงขลาเคนนิ่งได้เข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของการจ้างครูชาวต่างประเทศมาสอนภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารมาสอนภาษามาลายูเพื่อการสื่อสารเราเป็นโรงเรียนอาเซียนระดับภาคก็ต้องเป็นหน่วยที่ให้ความรู้แก่โรงเรียนอื่นหรือเป็นแหล่งเรียนรู้ของของโรงเรียนอื่นเพราะฉะนั้นต้องเป็นต้นแบบให้กับโรงเรียนอื่นไปด้วยเพราะฉะนั้นการจัดการศึกษาของโรงเรียนน้ำกระจายเนี่ยเป็นการศึกษาที่พยายามทำให้มันทันยุคทันสมัยครูทุกคนจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลามีการ action active แล้วก็ครูทุกคนจะต้องเรียนรู้การงานจากการปฏิบัติงานจริงแล้วก็โรงเรียนก็มีสิ่งที่เข้ามาช่วยเหลือมากมายนะครับจากที่เราใช้บรวโมเดลเนี้ยจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายผู้ปกครองก็จะเข้ามาสอนนักเรียนมาเป็นภูมิปัญญาให้ก็เป็นสิ่งที่ว่าทำให้โรงเรียนเนี่ยสามารถเป็นโรงเรียนชั้นแนวหน้าได้เป็นโรงเรียนในฝันหรือเป็นโรงเรียนอนุบาลประจำเขตพื้นที่ในขณะเดียวกันก็เป็นโรงเรียนศูนย์อาเซียนภาคใต้
การศึกษาระดับปฐมวัยจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มุ่งเน้นให้เด็กมีพัฒนาการสี่ด้าน คือร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญา เป็นไปตามวัย ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม เน้นการพัฒนาด้านสุนทรียภาพ เด็กได้แสดงออกเต็มศักยภาพของตนเอง มีความรู้ ความสามารถ เหมาะสมกับวัย มีความพร้อมศึกษาต่อในระดับชั้นประถมศึกษาต่อไป ห้องเรียนมีจำนวนสี่ห้อง ภายในห้องเรียนมีห้องน้ำ ห้องสุขา มีมุมประสบการณ์ให้เด็กนักเรียน มีสื่อโปรเจคเตอร์ คอมพิวเตอร์ มีห้องมินิอาเซียน เป็นห้องแหล่งเรียนรู้แบบ Toy Library ซึ่งให้บริการแก่ผู้ปกครอง ในการศึกษาหาความรู้และยืมหนังสือของเล่นไปใช้สอนบุตรหลานที่บ้าน กลยุทธ์บรวโมเดล สู่การบริหารการจัดการเสริมสร้างประสบการณ์ให้กับเด็กคือ หนึ่ง เด็กได้รับการพัฒนาเต็มศักยภาพตามวัย วุฒิภาวะ ความถนัด สอง เด็กมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามเป้าหมาย หลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สาม เด็กได้รับการพัฒนาแบบพื้นฐาน ความเชื่อตามปรัชญาโรงเรียน สี่ ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการร่วมจัดประสบการณ์ให้กับเด็ก ห้า ครูจัดประสบการณ์ให้กับเด็กอย่างหลากหลาย เน้นการพัฒนาด้านสุนทรียภาพ วาดภาพ กีฬา เด็กได้แสดงออกเต็มศักยภาพของตนเอง ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง หก การจัดการเรียนรู้ประถมศึกษา จัดการศึกษาตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน แนะแนว ลูกเสือ กิจกรรมนักเรียน มุ่งหวังให้ผู้เรียนเป็นคนดี เก่ง และเรียนรู้อย่างมีความสุข มุ่งเน้นการจัดการศึกษาให้นักเรียนมีคุณภาพ ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รู้ทันเทคโนโลยี มีพฤติปฏิบัติตามหลักธรรม คำสอนของศาสนาที่นับถือ สืบสานความเป็นไทย นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ พร้อมเป็นสมาชิกที่ดีของประชาคมอาเซียน จัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับนักเรียนอย่างหลากหลาย คือ หนึ่ง สร้างพลังขับเคลื่อนให้โรงเรียนบริหารจัดการที่ดีด้วยกลยุทธ์บรวโมเดล สอง พัฒนาหลักสูตรและการจัดกิจกรรมเรียนรู้แบบบูรณาการ สาม สร้างเสริมศักยภาพบุคลากรมีทักษะในการจัดกระบวนการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ สี่ เพิ่มสมรรถภาพของโรงเรียนในการบริหารจัดการโดยใช้สื่อเทคโนโลยี ห้า ระดมสรรพกำลังสร้างภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็งเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เน้นนักเรียนอ่านออกเขียนได้คำนวณเป็นนักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยม สิบสอง ประการ นักเรียนเรียนรู้วัฒนธรรม และภาษาประเทศอาเซียน โครงการเด่น หนึ่ง โครงการพัฒนาการอ่านของนักเรียน สอง โครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยม สิบสอง ประการ สาม โครงการศูนย์อาเซียนศึกษา
ในส่วนของเป้าหมายโรงเรียนนี้ก็ได้ วางเป้าหมายไว้ เป็นไปตามแผนปฏิบัติการก็จะเป็นเป้าหมายด้านนักเรียนหรือผู้เรียนก่อน ผู้เรียนจะต้องมีความรู้ความสามารถเป็นไปตามมาตรฐานหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานมีความรู้ที่สอดคล้องกับบริบทของชุมชน และความต้องการของชุมชนนั่นคือเป็นคนดีและเป็นคนเก่งและก็มีความสุขในการเรียนรู้และมีความสุขในการอยู่ในสังคมเรียนเพื่อไปศึกษาต่อในชั้นที่สูงขึ้น ในส่วนของครูนั้นเป้าหมายของเราก็เป็นครูมืออาชีพ เป็นครูที่ทันสมัยเป็นครูที่ ตั้งใจสอนนักเรียนอย่างแท้จริง เป็นครูที่ใช้บทเรียนในการปฏิบัติงานแต่ละวันเนี่ย เป็นบทเรียนในการปรับปรุงและพัฒนาเป็นครูที่ ตั้งคำถามให้นักเรียนตอบมากกว่าที่จะ เรียนรู้ด้วยตนเอง เป็นเชนเอเย่นสามารถเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงของนักเรียนได้การถามยั่วยุให้นักเรียนตอบให้นักเรียนคิดโดยการนำเอาการมีส่วนร่วมของชุมชน ของ stakeholder ทุกภาคส่วนมามีส่วนเกี่ยวข้องในการผลักดัน การจัดการศึกษาของโรงเรียนมีคุณภาพ ซึ่งคุณภาพของโรงเรียนมีเป้าหมายสำคัญที่สุดก็คือมีสัมฤทธิ์ที่ดีเป็นไปตามความต้องการของหลักสูตรผู้เรียนของโรงเรียนบ้านน้ำกระจายจะต้องเป็นคนดีเป็นคนเก่ง และผู้เรียนของบ้านน้ำกระจายจะต้อง เป็นผู้ที่ มีทักษะชีวิต อยู่ในสังคมปัจจุบันได้ อย่างมีศักดิ์ศรี และก็รู้จักคิดสามารถอยู่รอดในสังคมปัจจุบันและนำตัวเองสู่อนาคตที่ดีได้
โรงเรียนบ้านน้ำกระจายก้าวสู่ประชาคมอาเซียนบริหารจัดการโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน บวรโมเดลภายใต้การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนมุ่งเน้นจัดการศึกษาให้นักเรียนมีคุณภาพตามหลักสูตรรู้ทันเทคโนโลยีมีคุณธรรมจริยธรรมสืบสานความเป็นไทยตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงพร้อมเป็นสมาชิกที่ดีของประชาคมอาเซียน
สมกับบทบาทสร้างชาติไทย ฝึกเยาวชนแกร่งไกล มั่นใจน้ำกระจายคือตัวเรา รักกันน่าชมดำรงมัน ชั่วนิด